สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบามานำเสนอครับ ลุ้นชะตาสวหมอเกศกมล กำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์สำหรับศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือที่รู้จักกันในชื่อหมอเกศกมล เพราะนอกจากจะเป็นผู้ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ในด้านการศึกษา ศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศกมล ได้เขียนในใบสมัครสวแนะนำตัวเองต่อกกต.และผู้สมัครรายอื่นๆว่า ศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนกรมสุขภาพจิต และจบการศึกษาอีกหลายสถาบัน นั่นรวมถึงมีคำว่าแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงาม ที่ประชุมกรรมการแพทยสภาครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการหยิบยกประเด็นคุณสมบัติแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศสวกลุ่ม สิบเก้า กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระ กรณีกรอกประวัติเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามขึ้นมาพิจารณา เนื่องจากเห็นว่าเป็นความเชี่ยวชาญที่ไม่ได้มีการรับรอง โดยที่ประชุมมีมติตั้งข้อกล่าวโทษแพทย์หญิงเกศกมลตามมาตรา สามสิบสอง วรรคสาม พระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มอบหมายให้เลขาธิการแพทยสภาดำเนินการตามข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยวิธีพิจารณาจริยธรรมผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจากนี้จะมีการนำเข้าที่ประชุมกรรมการแพทยสภาอีกครั้งในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ นอกจากนี้บนโซเชียลยังตั้งข้อสงสัยว่า ตำแหน่งศาสตราจารย์และปริญญาเอกมาจาก California University อาจซื้อมาจากมหาวิทยาลัยห้องแถวหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีนักการเมืองรายหนึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าซื้อปริญญาจากมหาวิทยาลัยห้องแถว แต่นางสาวเกศกมลชี้แจงกรณีวุฒิการศึกษาว่าเป็นของตนเองโดยยืนยันว่า วุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริงจบจริงไม่มีการซื้อปริญญา มหาวิทยาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถว วันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยได้มอบหมายตัวแทนและที่ปรึกษาพร้อมด้วยนายเดชากิติวิทยานันท์ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความเป็นคนแถลงข่าว นายสุขุมพงษ์ชานุวงศ์ หนึ่งในตัวแทนที่ออกมาชี้แจงเปิดเผยว่า เอกสารทั้งหมดได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศสหรัฐอเมริกา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นเครื่องยืนยันว่าจบการศึกษาจริง ไม่ใช่ปริญญาปลอม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยที่ได้จดทะเบียนกับกระทรวงศึกษาธิการเป็นมหาวิทยาลัยประเมินเกรดปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกหรือเทียบเท่า รูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบ worldwide มีการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ส่วนระดับมหาวิทยาลัยไม่มีการเรียนการสอนเน้นการส่งรายงานและทำวิทยานิพนธ์เพื่อประเมินเทียบเกรด โดยแพทย์หญิงเกศกมลได้ทำวิทยานิพนธ์หลายเรื่องทั้งแบบวิจัยเดี่ยวและงานกลุ่ม มีการลงตีพิมพ์งานวิจัยในออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Scopus ซึ่งแพทย์หญิงเกศกมลไม่ต้องเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ผู้สื่อข่าวพยายามจะให้เปิดงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ของแพทย์หญิงเกศกมลที่ใช้ในการเทียบเกรดรับวุฒิปริญญาเอก ทางดอกเตอร์สุขุมพงศ์ได้แสดงบทความที่เพิ่งลงเว็บไซต์ซึ่งลงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ส่วนวิทยานิพนธ์ในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่แพทย์หญิงเกศกมลใช้เทียบเกรดค้นหาไม่เจอ รวมถึงไม่มีต้นฉบับมายืนยันกับสื่อมวลชนซึ่งส่วนนี้ยังเป็นข้อสงสัย ทนายเดชาเปิดเผยว่า คำว่าศาสตราจารย์ที่เป็นเรื่องในสหรัฐอเมริกาไม่เกี่ยวกับไทย ซึ่งการนำวุฒิการศึกษาดังกล่าวมาสมัครสวไม่ถือว่าผิดกฎหมายเพราะไม่มีการตั้งข้อกำหนดเอาไว้ ส่วนประเด็นการใช้วุฒิการศึกษาแนะนำตัวดอกเตอร์ณัชวัฒน์จันทโรธร ที่ปรึกษาของแพทย์หญิงเกศกมลอีกคนเปิดเผยว่า ได้ส่งหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วและได้รับคำตอบว่า สามารถใส่ได้ในหัวข้อที่สามเรื่องของประสบการณ์ได้ จึงถือว่าได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอน แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์เนชั่นทีวีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด ว่า มีคนเตือนแล้วนะคะ ว่าอยู่ดีๆทำไมมาสมัครสวจริงๆมันเกิดจากอุดมการณ์ค่ะ วันนี้ที่เราทำงานและหารายได้มาถึงจุดหนึ่งเราก็อยากตอบแทนสังคม เราอยากจะมีบทบาทอยากมีส่วนเล็กๆช่วยสังคมช่วยประเทศชาติให้มันดีขึ้น เราอยากใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมามากมายเอามาช่วยประเทศ แม้จะมีประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่งเราก็อยากทำแต่ไม่คิดว่าจะเจออะไรขนาดนี้ ใครก็ได้ ช่วยให้สติคุณหมอแกทีว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากตัวหมอเองทั้งสิ้น โดยเฉพาะการโพสต์เฟซบุ๊กที่ชวนให้คนเข้าใจไปว่าหมอไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาหลายแหล่งจนสถานศึกษาเหล่านั้นต้องออกมาบอกความจริงที่ชัดเจน สถาบันการศึกษาสามแห่งชี้แจงการศึกษาเกศกมลหลังจากที่ทั้งสามสถาบันการศึกษาในไทยที่แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยวุฒิสมาชิกอ้างถึงทั้งหมดออกมาชี้แจงแล้ว เช่นการไม่ได้จบปริญญาเอกจากสถาบันภัทรบัณฑิตบริหารศาสตร์หรือนิด้า ไม่เคยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ภาพที่เห็นเป็นเหตุการณ์ฝึกซ้อมอบรมดับเพลิงและแค่กำลังศึกษาปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยแม่โจ้แต่อยู่ปีสองเทอมหนึ่ง เตรียมเข้าสู่ขั้นตอนทำโครงร่างวิจัยและทำดุษฎีนิพนธ์เท่านั้น เพจทนายคลายทุกข์ของหมอเดชากิติวิทยานันท์ทนายของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยโพสต์ชี้แจงเรื่องแพทย์หญิงเกศกมลเรื่องการศึกษา โดยย้ำว่าแพทย์หญิงเกศกมลไม่เคยพูดหรือบอกว่าเรียนจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ บอกแค่ว่ากำลังศึกษาต่ออยู่เท่านั้น มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตไปร่วมงานซ้อมดับเพลิงจริงและได้คุยกับรองอธิการบดีเรื่องจะไปสอนแต่ไม่สามารถไปร่วมงานเนื่องจากเวลาไม่ลงตัวและติดในกฎเกณฑ์เงื่อนไขบางประการเลยไปร่วมงานสอนไม่ได้ อีกทั้งมีการเข้าใจผิดเรื่องเรียนที่นิด้าความจริงคือเป็นการไปติวเพื่อเตรียมพรีเซนต์หัวข้องานวิจัยไม่ใช่การสอบจบปริญญาเอกอย่างที่เข้าใจผิด สมจิตนวเครือสุนทร บรรณาธิการข่าวช่องเจ็ดโพสต์เฟซบุ๊กระบุบ้าดีกรีพ่นพิษความว่า แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวกลุ่มสิบเก้าเข้าสภา ปฏิเสธให้สัมภาษณ์สื่อท่ามกลางสถานการณ์ร้อนแรงที่รุมเร้าเธอหลายประการ จากการสะท้อนกลับของดีกรีนำหน้าชื่อที่ตอนนี้เอาออกไปหมดแล้วทั้งศาสตราจารย์และด็อกเตอร์แต่สิ่งที่ยังรอคอยอยู่คือคดีความและผลกรรม วิบากกรรมที่รออยู่กกต.รับคำร้องสอบปมวุฒิการศึกษาว่าเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่ แพทยสภาขอเอกสารกกต.สอบจริยธรรมอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงามจอสอบจริยธรรมทางการแพทย์ สนธิยาร้องปปช.สอบจริยธรรมร้ายแรงปมวุฒิการศึกษาใช้คำนำหน้าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์เฟซบุ๊กระบุเรื่องของศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงจะจบอย่างไร หนึ่ง เรื่องศาสตราจารย์นั้นไม่มีเจ้าภาพ เนื่องจากไม่ได้อ้างศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยในประเทศ จึงไม่มีมหาวิทยาลัยใดรับเป็นเจ้าทุกข์ดำเนินคดี ส่วนอวก็แค่พูดลอยๆให้พ้นตัว สอง เรื่องวุฒิปริญญาเอกจากเทียบประสบการณ์ก็ยังคงมีอยู่ในบ้านเมือง เพราะมีคนพร้อมจ่ายและมีบริษัทในต่างประเทศพร้อมรับ อาจารย์ที่ปรึกษารับทำวิทยานิพนธ์ไม่มีใครลงโทษได้ เพราะเป็นอาจารย์อิสระไม่สังกัดสถาบันใด สาม เรื่องบริษัทเอกชนในอเมริกากล่าวอ้าง รัฐสภาไทยรับรองวุฒิที่ออกโดยเขาผู้บริหารรัฐสภาไทยคงปรึกษาฝ่ายกฎหมายในสำนักงานอีกนาน จนคนลืมแล้วก็ไปทำเรื่องอื่น เช่นแก้ฝนรั่วหลังคาสภา สี่ การใช้คำว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่แพทยสภาไม่รับรอง อาจมีการดำเนินการทางวินัยต่อแพทย์ในเรื่องจรรยาบรรณ เช่นตักเตือนพักใบอนุญาต แต่คงไม่ถึงถอนใบอนุญาต ห้า เรื่องคำร้องถึงกกต.กรณีการให้ข้อมูลในใบแนะนำตัวที่เกินจริง ทั้งศาสตราจารย์ทั้งด็อกเตอร์ ทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและผิวพรรณ อาจโชคดีผ่านหลายตะแกรงมาได้ แต่อาจจบที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่แพทยสภาไม่มีและไม่สามารถใช้ได้ หก ล่าสุด กกต.รับคำร้องที่ขอให้กกต.ตรวจสอบว่า การที่นางสาวเกศกมลระบุประวัติการศึกษาว่าเป็นศาสตราจารย์ จบปริญญาเอกจาก California University ในใบเอกสารแนะนำตัวสมาชิกวุฒิสภาหรือสวสาม เข้าข่ายเป็นการกระทำหลอกลวง จูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ หรือชื่อเสียงเกียรติคุณ เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ตนตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสมาชิก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่โดยเลขาธิการกกต.มีคำสั่งรับเป็นสำนวนเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอีกคำร้อง กกต.มีมติสั่งรับเป็นสำนวนเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถ้าผิดต้องระวางโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี เนื่องจากตามกฎหมายไม่ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครสวว่าต้องมีวุฒิการศึกษาระดับใด นางสาวเกศกมลจึงไม่มีประเด็นที่ถูกร้องเรื่องขาดคุณสมบัติ แต่เป็นการกล่าวหาว่าข้อมูลประวัติในการศึกษาในใบสวสามเป็นการหลอกลวงให้ลงคะแนนเลือก ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ โดยต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาตามที่ระเบียบกกต.กำหนด กกตจึงประกาศรับรองนางสาวเกศกมลไปก่อน และขณะนี้กำลังเร่งสืบสวนไต่สวนตามคำร้อง รอลุ้นชะตาอันเกิดจากกรรมที่หมอเกศทำมาด้วยตนเองกันต่อไปว่า จะส่งผลอย่างไรกับสถานภาพสวของเธอ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty